สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีอีกรอบพี่น้องจ๋าสวัสดีตอนสายๆตอนนี้ก็พากันปักหลักอยู่ที่โต่งนี่ล่ะปลากำลังลงหลาย ยกหลายรอบแล้วทั้งปลาดุก ปลาคอปลาเข็งอีปูกระหลายพี่น้องตอนนี้กำลังเตรียมอาหารเช้าวันนี้เนาะ ด้วยเมนูปลาปลาเผาพี่น้องจ๋ามึงเนี่ยเผาจนว่าใหม่ แล้วก็ปิ้งอีปูนี่ อีปูนานะจ๊ะ
เออ
อืม
โอ้ยยังบ่ได้พอวันนี้นะ
อันนี้ปลาเข็งพี่น้อง โอ้ยใหม่แล้ว ปลาเข็งปลาคอ ดูปลาเผาจริงๆ เผาจนว่าใหม่ไฟแรงเกิน แล้วก็มกปลาซิวพี่น้อง ยายมาหมกปลาซิวนะจ๊ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าจนเก้าโมงครึ่งแล้วนี่ หรือว่าสิยกอีกรอบบ่ พี่น้องจ๋าปลาเผาของเรา เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้อีปู อีปูนะจ๊ะ อีปูหน้ากับ จี้แซบเนาะ ปลาคอเนี่ย อันนี้ปลาสดๆเลย ปลาลงใหม่ๆเนาะ เมนูอาหารเช้าของเราวันนี้ ปลาเข็งกับตัวใหญ่หลายหลายเด้ อืม กับข้าวของเราปลาเข็งกับจี้เป็นจี้ตัวน้อย
ตัวใหญ่ผมจีบอก
อืมปลารสก็มีปลารสก็มีตัวใหญ่
รถอยู่นะอยู่ใน
เนาะ นี่ อันนี้จะเป็นหมกปลานะจ๊ะ หมกปลาซิวพี่น้อง
มาพี่
นี่ หมกปลาซิวใส่ผักกระแยง อันนี้จี้อีปูปิ้งปลา แจวเว้ยอันนี้ปลาดิบเด้อนี่อันนี้เป็นปลาขาวม้นพี่น้อง เอาไว้หมกนะจ๊ะอันนี้ออก โอ้ยขนมนางก็เอามาขายพร้อมเด้อยายลี นางไปเอามาแจกฟรีมื้อนี้เนี่ยฝนตกนางเลยอันบ่ได้ขาย
โอ้ยปลาออกนั่น
ไปอีกแล้ว
ปลาออก
ปลากันไปเบ่แล้วเลือตัวใหญ่เนี่ย
แห้งกูเอ้ยทางฟ้าก็บอก
มาเด้อกินข้าวเด้อพญาสร้างเอาขนมยายทำคุย
โอ้
นี่ขนมนี่แซ่บ
ล่าง
ฝนตกนางบ่ได้ขายของนางเลยเอามาขายอยู่ตรงถุงละยี่สิบบาท
เอาอันนี้บอก ไม่สร้างมา
อันนี้ไพ่จะกินก็กินคอยเมานี่สองสองแพ็คนี่
มันใช้เออเมืองหันนะ ถั่วลงน้ำอยู่
เออ
ใส่อยู่
กินแล้วละอีมันอีแล้วอันเท่าเก็บปลาเนาะ
มามาพี่น้องจ๋ากิน
ปลานั่งได้
ไม่ใช่เคียงเขาที่มาสอน
ข้าว
โอ้ยงานนั่นเดี๋ยวมัน
มาเด้อพ่อใหญ่สร้าง
โอ้ยหามันจะไหน
มามาแล้วเป้าโอ้ยสอนไหม
โอ้
นี่ดิมา
หน้าก็ยังไม่ทันได้ล่างดอก
ถึงว่ากับประเด็นนี้
ว่าฟื้นนั่นฝนตกเมื่อคืนจนนอนบ่หลับพี่น้องฝนตกอยู่เบิดคืน บาดคอยบาดแห้ง
เราเพื่อน
ตื่นเต้นจิมาเฝ้าโต้งเนี่ยตื่นมากันลงมาแต่เช้าจนตีสี่เหรอเมื่อคืนนี่นะ
คือไอ้เรื่อง ลงมาแต่คืน
แต่เมื่อคืนเนี่ยเขาสลอยเบาอ่อยอำมาลา
ลงมาแต่คืนนะว่าเจ้า
สาวันลงมาแต่คืนพากันขึ้นไปนอนเบิดแล้ว
หักนอนจ้ะ
ปิ้งปลาเค็ง มันต้องตำหมักทั่วเนาะ
แม่มแล้ว ข้ากระตำหุ้ง
อันนี้ปลาสดๆนะจ๊ะ เขาสวรรค์ครับอันขึ้นหรือยัง
ขึ้นแล้ว
พากันไปคุบป่าเด้
มามามาพี่น้องปิ้งปลาจี้กระปูมันเด้อมันเด้อ
แล้วสุดแล้ว เอาเลยไปกิโล
ของบ้านเฮาพี่น้อง
เออ
เลือกแล้วแล้วป่าอย่างนี้
แล้วล่ะ
แรกกันยัง เอาไปปิ้งแล้วบ่บางที
เอากระปิ้ง
กันนี่เด้
ปิ้งจานโตเลย
อ่าโอ้ไม่ทอดปลาปิ้ง
ปลาบักหลวงบักลายปิ้งสามโต
ปิ้งสามโต
แล้วเห็นมันอยู่นั่นล่ะก็เริ่มมาเสีย
อยากโตอยู่โตอยู่
มันว่าไปบ่เพื่อเอา
แดดจีจอย
ตรงนี้ป่าเต้นแซวๆอยู่กำลังลงพี่น้อง
กำลังลงแดดออก
แต่ว่าตอนนี้ฝนมันเศร้าแล้ว
เช้าแล้ว
เขาประมาณลูกใหม่
เฮ้ยหากว่าฝนตกหอยวันที่สอง
โอ้ยมันมันเลย
ดีใจได้เห็นฝนตกแห้งนี่นะ
ตกคืนหนูมามาตา
เปลี่ยนเรื่องเงินเงินหน่อย
ตา น้ำมันล้มลงมาเอาผ่าน่ะลง
เงินเงินหน่อยป่า
คือที่ฝนตกแห้ง
จมเงินค่ะจมมันเบิดเอาปลาเกี่ยวแล้วค่ะเงินนั่น
ข่าวเจแลนะกำลังเหลืองพี่น้อง
เกียร์เลย
นางสีเกี่ยวอยู่ คันสีเกี่ยวเกี่ยวบ่ได้หรอกส่วนที่ฝนมันตก
ป้าบุบเปียกขึ้นพุดเด้อมันไปห้ำละบ้านางน้ำ
ข่าวหน้าว่างเขาเจ้าท่านี่ก็ซุกไปได้เขาสีเกี่ยวแล้ว
มึงเปียกบ่
เปียกอะไร ลิดน้ำ
หนาวบ่หนาวไปเล่นน้ำ อันนี้พัดลมเลยพี่น้อง
ไปบอกเอาเสื้อผ้าลงมาเปลี่ยน ลมหนาว
คอยก็เริ่มที่หนาวแต่คอยเปียกไปไล่คุบป่าไว้เท่า
มันยังหนาว กันนะ
ขนมกินได้ได้ซื้อเลยสองถุงเนี่ยสองแพ็คเนี่ยอืม
จองมีการจอง
นั่งนั่งกูใจหิวมาก
เอามามา
เส้นไว้แล้วครับ
จนเดี๋ยวเห็นจะลืม
มันจะเรียกมา
เขาตอนนั้นคือบอกมาของใครในกระตา
เงินเดือนจะจ่ายไปแห้งมา
ขายก็ขึ้นรถ โน่นน่ะเผา
ว่านี่ผมว่าแต่ต้องออกมากันยัง
อันนี้กระทุ้งเข่าได้พี่น้องนึงห่อซ้ำหัวนี่
ไอพี่ไก่หนึ่งเจ้าลงให้ล่าง
เอามันจะติดกี่มันจะซื้อ
แม่
มันจะเป็นน้ำแต่
อุ้ยลมพัดหนาวเลยนะคุณผู้ชม
หนาวอากาศเย็นๆยังวะ ซ้ำหัวหมา
ปัดมา กระต่าย ยับได้พี่
มุกปลาซิว
เออนั่นแหละค่ะ
ปลาซิวกับมันแหละ
ดินมันเปียกมามานั่งเปียกว่าแต่
เดี๋ยวกินแล้วจะไปยกโต้งอีกพี่น้องจ๋า มันนี่ก็สิยกเบิดเมินล่ะ
ข้าว
เพราะว่ามันย้ำในป่ามันลงแล้วแล้วพอเข่ามันออกไปแล้ว มันก็ลงจนกลัวน้ำเบิดอุลบัดเนี่ย
มาแดงคือหนาวจะบอกมาอยู่นี่ค่ะจนตัวจัน
ซุ้มมันมาเผาเมื่อคืนพักกันเมื่อนอนไปแล้ว
เจ
อันนี้กะ
กาชุ่มนอน
กะกลางเว้นเนี่ย
มีสองกา กากลางคืนกับกากลางเว้น
เดี๋ยวคันฝนตกมาแรงเขาก็ลงมาเผาอีก
คืนเลยนะลุงนะคุณกูมากู
บ่เผาบ่ได้เด้พี่น้อง
บ่มามเก่าบ่
เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาลัก
มีแต่มาลากัน
แต่รอบนี้บ่ได้แห้งเท่ารอบที่แล้วเด้ รอบที่แล้วน้ำบักหลายเดี๋ยวรอบ น้ำบ่หลาย
คนห่วยทำ
แต่ว่าปลาดุกลงหลายหลายเมื่อคืนนี่ ได้เป็นกระสอบ
ปลาดุกหลายเนาะปี
แต่ว่ากลางเว้นน่ะบ่ลง ปลาดุกมันลงกลางคืน ปีนี้เนี่ยปลาดุกปลาเค็งหลายแต่ว่าปลาข้อน่ะบ่หลายแต่มัน ปลาข้อมันมีตัวน้อย
ทำคือไป
อีปูกับมันเลย
เอาไปดอง
คุณยาโต๊ะปันนี่นั่นขอโทษนะหาขวัดละบัดนี่
จำปู อีปูก็หลายหลายเลยถ้าแม่นกับแค่ว่าแม่นเก็บก็เป็นทางหรอก แล้วคันเทน่า
เดี๋ยวเอามาสั่ง
อยู่ตู้ไปกัน
หลายคนว่าให้ดองกับปู
ดองยังไง
บ้านเฮามันมีแล้วก็บ่อยาก
อันนั้นเด้น้ำปลา
กินขนมกันได้เฮาอ้าจอย
เส้นเล็บเลย
เส้นกับเส้นนะกำลังเงินเฮาก็มี เขาเขาเขากำลังสิเกี่ยวเขาหน่อยยัง เขาหาซื้อ
ไปแหละแล้วก็ขายงัวหมู่บ้านดิ
เออ
เออ
เราไม่แคร์ค่ะ เรามีงัวขายค่ะ
คุณนี่ก็ขายหัวนี่ครับ นั่นปลีล่ะ
ขายแล้วเอาไว้ยัง
ขายหัวประเทศสองคน
โอ้ยนั่งน้ำกันอยู่นี่ค่ะเมื่อกูคนนั่นล่ะค่ะขายก่อนขายหลังเขาใช้จ้างขายขาย
ค่อยก็ขาย
เออยายมากกับขายยายมาแห่งขายหลายกู
เสียไว้ไง
เรียงสิ
คอยนะมันเป็นตุ่มตัวน้อยมันแตกบัด เบิดจ่าถามเข็มสี่เข็ม
มันก่อนคือว่าคือบ่เห็นลายไปแล้วมันต่ำ
รอบนี้ก็คือสิเบื่อเบื่อป่าเลยพี่น้อง กินบ่เกินสามมื้อ
ตัวเห็ดแห้งเด้ มาเลย
มามามาพากันมายกป่าหลังจากที่กินข้าวแล้วเร็วๆ ป่าลงอีกแล้วท่านผู้ชม แต่รอบนี้บ่ฮู้ว่าสิหลายบ่ รอบเมื่อกี้ เต็มทั้งสี โอ้ยไหลลงก้อนอันนี้นะเต็มอยู่นี่ เออน้ำพญายสร้างนะกวาดออกก่อน ป่ามันเต็มอยู่เทิงนี่อย่าพาวอย่าบุญ เวลาน้ำมาแห้งๆนะเอาบ่อยู่ได้นี่อืมสาเหตุที่เฮ็ดแบบนี้นะ เนาะ อยู่ในแจ่มันนี่ และอยู่ในแจ่ป่าก็ใหญ่นะมันหย่นเขาแซวๆ บ่ฮู้ว่ายกรอบที่เท่าไหร่แล้วพี่น้องเพราะว่า เขายกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตั้งแต่บ่มีลงมานี่ฮะก็ยกรอบสอง ยกแล้วแล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วแล้วก็ยกต่อเนาะ อุ้ยนี่นะป่านี่นะยังบ่ได้ตักลงเบิด
มันลงมานำ
ปลาซิวรอบนี้ก็ บ่ใหญ่คือรอบก่อนเด้เบิ่งในป่าเต็มอยู่นะ ถ้ากันบ่ได้ไล่ลงเบิด พูนอยู่ในนั่น ตักเอาแม่ยาลีปลาเค็งนั่น นั่นเด้ตัวนั้นคือบ่ตัก เดี๋ยวไปดูท่านผู้ชม เบิ่งในป่ายังบักหลายหนึ่งพุ่นปลาปลาเค็งพุ่น เดี๋ยวมาดูท่านผู้ชม หลายบ่รอบนี้ รอบนี้ปลาเค็งบ่ลงหลายบ่ เดี๋ยวดูท่านผู้ชม ปลา ปลาซิว ไม่พญายสร้างแล้วตัดแล้วมันหักลง เอาดึงหน่อยไหมบุญ ไม่ก็ลงไป
เลยไปจับ มึงเอาช่างจับบ่
เบิ่งในพี่น้อง
คุณจับไว้เออเจ้าเรียนปลาตัวนั้นนะ
ปลานะจ๊ะสะอ่อนบ่พี่น้อง ปลาเค็ง ปลาเค็งอันปลาซิว
เดินมาค่ะ เดินมาพี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ต้องคุณเลย บุญ
ยังนี่
คุณหมอ
ว้าว
มันจะไปซิ่วเลย
โต๊ะมันจะรู้เลย
คือมันแพ้เด้อวันเออเสียง เอาหนึ่งให้คอยเอาเลย
โอ้ยรอบนี้ได้บ่หลายขึ้นรอบที่แล้วเนาะฝนมันเศร้าแล้ว
เต็มทาง ว้าวได้ทางนึง
รอบเมื่อกี้จนเต็มถังอีหลีเด้มีแต่ปลาเข็ง
เอ๊ะ แกว่าลง
ลองปลาคอเต้นออกเด้อ สอนบ่พี่น้องจ๋า
เต้นไปเบิดแล้วมันเดียวนี่
แต่ว่าปลาดุกเดี๋ยวมันลงกลางคืน กลางเว้นกับพวกปลาเข็ง
น้อยคือกันนะบลิ
ปลาซิว อุ้ยปลารดนี่ลงหลายทุกรอบ
น้อยแล้ว วันนั้นพอมาอยากเลือกเอามกเนี่ย
โอ้ย
รอบนี้นะปลาเข็งบ่หลายเพราะ
เอ้าเต็มไปอีกแล้ว
น้ำมันเริ่มมันแล้วโอ้ยปลามันเต้นแซวๆแล้ว
นะบุญไปอีกแล้วบุญ
ปลาดุกก็มีเด้อรอบนี้ ปลารดก็หลายหลายพี่น้อง
พอน้อยเรื่องของเรื่องนี้ก็ตัว
ปลาข้อน้อยนั่นเลือกไปปล่อยในสระบัวพี่น้อง มันตัวน้อยหลายเด้ มึงได้บุญไปเบิดแล้ว ปลาข้อน่ะบ่ใหญ่ปีนี้ปลาข้อมันเลี้ยงลูกหลาเนาะ ตัวซ้ำเดียวมือ
ลองปลาดุก
โปมือโปตีน
นี่นี่นี่ปลาข้อน้อยนะบลิ
แต่ว่าปลาเข็งเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่อิหยังอันนั้นปลาไหลบ่ อ้ามีหอดปลาไหล ท่านผู้ชม ปลาไหลหน้าบ่มีก็หลายเด้แต่บ่ค่อยเห็นมันลง แต่รอบนี้น่ะปลาเข็งบ่ค่อยหลายเพราะ
อ่าและ เอาปลาแล้วน้ำปลาข้าวมันมาเท่านี้
ฝนมันเซาเอาฝนมาอีกแล้วเด้อ ฝนมาอีกแล้ว
มาแล้ว
ปลารดนี่นะยายลี บ่มีสะอ่อนปลารดพี่น้องพวกนี้มีแต่ตัวใหญ่เด้ ปลารดหน้าบ่มีอะไรคักเนาะ นี่มีสุปี ปลารดมีตัวใหญ่ๆนะจ๊ะนี่
โอ้ย จ้าจิเด็ก
เนาะ นี่ ปลาดุกระวัง ปลารดมาใส่พี่บุญ
ไม่เอาได้ เอาไปแล้ว
ฝนมาแล้ว
แล้วก็ไป
ปลารดแล้ว
ใช้ตัวใช้ตัวน้อยมันนะอันนี้นะ นี่นี่นี่ใช้ทางตัวนี้ตัวน้อยนะ
แยกปลาข้อน้อยนี่เอาไปปล่อย อันนี้เป็นปลาขาวมนเนี่ยพี่น้อง มันเป็นปลานาเนี่ย
อ่า
ปลาขาวมน ปลาคอกับเบิ่งแน่
นี่
หมูเจ้า ปลาคอเลือกไปปล่อยเออปลารด
นี่ที่ว่าทันได้ตายใจอัน
นี่
อันนั้นกูกูกระถุงตัวนั้นนะ
นี่ปลาซิว อันนี้อีปูนะจ๊ะ อีปูกับบน้อยนา ลงหลายเนาะ ปลาโลด
โอ้ก็จะดิ้นมา กระตอยาวนะ
ปิ้งปลาโลดกินกับตำมักทั่ว ท่านผู้ชม ผู้ใดอยากปิ้งอยากมก ตามสบาย
โอ้ยถ้าอยากก็มาเอาเดี๋ยวนี้เด้อ
ไปแล้วแล้ว
เออ
ใส่ไหน
ถ้าเก็บแล้วขายอย่างเดียวยายลี่ว่า
ว้าว
เออ ถ้าอยากได้ฟรีแล้วมาเอาอยู่ตรงนี้
เรื่องเรื่องเรื่องในโลก
อันนี้มีแต่ปลาดุกพี่น้องประมาณเอ่อ เมืองแน่นะปลาดุกนะ เครื่องถังเนาะ อันนั้นปลาคอ อันทั้งในป่ายังในปลาคอปะ ปลาคอ ปุ่นขังในกระสอบนะก็แมน ฤดูปลาลงโต่งแล้ว เนาะ ซ้ำสิกินซ้ำสิเลือกเบิดมืออยู่ตรงนี้ล่ะ ฝนมาอีกแล้วพี่น้องปล่อยปล่อย เห็นบ่ปลาซิวนะลงเต็มอยู่นะ แต่น้ำมันบ่แห้งไหลซ้ำนี่ พอฝนมันนั่นมื้อนี้บ่แห้งตอนเช้าฝนตกแห้งแต่เมื่อคืน ฝนลงมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า อันนี้ก็มีแต่ปลานะจ๊ะ ปลาคอปลาดุกปลาเข็งนี่ อันนี้ปลาดุกเด้อืม มีแต่ปลาดุกอันนี้ปลาเข็ง อืม อันนี้ปลาคอ เนาะ ขังอันใส่กันหลายแล้วมันมันตายเด้ พี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง ที่มาพากันปักหลักอยู่ตรงนี้ เก็บป่าลงโตงเนาะ ไปแล้ว สบายดี ปุ่นน้องท่ามนั่นเล่นน้ำบ่ได้หนาวเด้